สวัสดีครับ หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่คลิปนี้ก็มาอยู่กันที่ map Evil Druid นะครับ หรือว่า map โบสถ์ร้างกลาสเฮมนะครับ map นี้น่าฟาร์มไหม มอนโหดไหม ต้องเตรียมตัวยังไง หนึ่งชั่วโมงได้เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายไปหลายวันนะ พอดีผมทำธุระนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ สำหรับ map Glast Heim Saint Abbey นะครับ หรือว่า map Evil Druid นะ อันดับแรกให้เรามาเริ่มต้นที่สัญลักษณ์ question mark นะครับ อยู่ทางล่างกลาสเฮมนะ พอเรามาถึงสัญลักษณ์ question mark นะครับ ให้เราเดินขึ้นด้านบนนิดหน่อยนะเราก็จะมาถึงทางเข้า map นี้นะครับ monster ใน map นี้ก็มี หก ตัวด้วยกันนะ ก็มีเจ้าวิปเปอร์ เจ้าบีไลท์ เจ้ากูลนะครับ joker Nightmare แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เจ้าของ map Evil Druid นะ ทีนี้มาดูกันครับ แต่ละตัวเนี่ย drop อะไรมั่ง เจ้าวิปเปอร์นะครับ นอกจากผ้าวิดแล้วของ drop ก็จะมีกาดิอุสสามรูนะ ต่อมาบีไลท์นะครับ ของ drop ก็จะมี สี่ อย่างด้วยกันนะเป็นใบไว้ Wind of Verdure นะครับ อีลูเล็ก แล้วก็ใบชุบนะครับ ตัวต่อมาครับ joker นะ joker ของ drop ก็จะมี โอ ซี เอ Yellow Herb นะครับ ที่จับเดวิลูชิ อันสุดท้ายเป็นกาต้าลมครับ ตัวต่อไปครับ Nightmare นะครับ Nightmare ก็จะมี Blue Herb Blue Potion โอ บี บี โอลิใหญ่นะครับ แล้วก็กาต้ากึ่งตัน Evil Druid ก็จะมี หก อย่างด้วยกันนะครับ มีหมวกบิเลต้านะ บวกอินหนึ่ง เอาไว้ใส่เล่นๆ โบนแวนนะครับ คัมภีร์ไบเบิล ใบชุบ ใบไว้ อันสุดท้ายเป็นมัฟขาดนะครับ ตัวสุดท้ายของ map นี้ครับ เป็นเจ้ากูลนะ เจ้ากูลก็จะมี โอลิ ใบไว้ กาต้าผีดิบนะครับ สำหรับการฟาร์มที่นี่นะครับ monster ส่วนใหญ่เป็นพวกธาตุผีดิบกับพวกวิญญาณนะ ผมแนะนำว่าให้เรามีพีทมาด้วยนะครับ จะได้ใช้ skill ชนแก้วช่วยนะ monster map นี้ส่วนใหญ่ก็ตีไม่แม่นนะครับ แต่ว่าตีค่อนข้างแรงนะ แล้วก็มี skill โจมตีที่รุนแรง อย่าง skill ดูดเลือดของ Evil Druid หรือว่า Heaven Dice นะครับ ฟาร์มหนึ่งชั่วโมงที่นี่นะ ผมก็ยังใช้แอดตัวเดิมนะครับ หมวกเป็นโซลินดอร์ใส่การ์ดกล่องของขวัญ กาต้าจูเป็นหนึ่งงูสอง เอส เอส นะครับ อ่ารองเท้าผมเป็นรองเท้าโซฮีนะ ประดับสองข้างซ้ายขวานะครับ เป็นบูทโคโบนะ ผ้าคลุมผมแนะนำว่าให้ใส่ raydric มาจะดีกว่านะครับ อย่างผมใส่ Whisper มาอย่างในคลิปเนี่ยครับ แอดผมเลือดประมาณ หกพัน นะ เจอ Nightmare ตีทีเดียวครึ่งหลอดนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเป็นอ่า raydric จะดีกว่า เสื้อผมแนะนำว่าใส่เสื้อแม่มดหรือ Evil Druid มานะครับ เพราะว่า Evil Druid เนี่ย มันมี skill ดูดเลือดเรานะ แล้วก็เจ้า joker นะครับ มี skill สารพัดธาตุ รวมทั้ง Dark Soul Strike Dark Jupiter Thunder แล้วก็ skill ดูดเลือดนะครับ ก็เลยแนะนำว่าใส่เสื้อแม่มดมาจะกันได้หลาย skill นะ การฟาร์มหนึ่งชั่วโมงที่นี่นะครับ ผมใช้แค่ยาเร่งสองขวด แล้วก็พีทมาคอย เอ บี ฮิลชนแก้ว Bubble Gum ผมไม่ใช้นะ เพราะว่าแบบนี้ของส่วนใหญ่เป็นของ rare ครับ โอกาส drop แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยคิดว่ามันอาศัยดวงนะ ไม่กดกัมจะดีกว่า มาดูกันครับ หนึ่งชั่วโมงที่นี่ ผมจะได้อะไรกลับไปมั่ง ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการฟาร์มหนึ่งชั่วโมงของผมที่นี่นะ ผมได้ขยะกลับมาทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบแปด เซนีครับ แล้วก็ใบไว้สามร้อยห้าสิบอันนะ อีลูเล็กหนึ่งอัน โอ บี บี หนึ่งอันนะครับ อ่า Blue Herb สองใบนะ แล้วก็ Yellow Herb อีกสองใบนะครับ รวมยอดครับ หนึ่งชั่วโมงการฟาร์มที่ Evil Druid ของผมนะ ผมได้เงินกลับมาทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เซนีนะครับ map นี้เหมาะสำหรับคนรักสันโดษนะครับ monster ไม่หนาแน่นมาก monster ค่อนข้างกระจายตัวนะครับ monster map นี้ส่วนใหญ่เป็นพวก undead เป็นพวกวิญญาณนะครับ monster พวกนี้ก็จะตีไม่ค่อยแม่น แต่ก็มี skill โจมตีที่รุนแรงนะ ของตก map นี้ก็จะเน้นไปที่ของ rare นะครับ อย่าง โอ ซี เอ กาต้าลมจาก joker นะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ด Evil Druid จากตัว Evil Druid นะ map นี้ก็สามารถมาได้ทุกอาชีพนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นเลเวล เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปนะ เน้นอยู่นานๆนะครับ map นี้ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ พอดีว่าผมทำเรื่องมาไต้หวันนะครับ ก็เลยว่างเว้นไปจากการ stream หรือการทำคลิปไปนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ